Hear the beat of us on your hips. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady, then come and play. So lots of fun. Let everyone come splash all day. Let's splash away, we dance all day.
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ คนบ้านเดียวกัน
นะอันนี้ก็ถ้าเรามาช่วยกันนะครับ อาจจะทำให้ภาวะที่มันซบเซาอาจจะทำให้พี่น้องขอนแก่นเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ในสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญ ขอนแก่นเราเนี่ยตอนนี้ผมยืนยันว่าเรามีสงกรานต์ทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะความร่วมไม้ร่วมมือของพวกเรานะครับ ซึ่งอันดับแรกเดี๋ยวท่านนายกท่านจะคงขึ้นมาให้รายละเอียดนะครับ ก็เป็นงานสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนที่ก็คือถนนข้าวเหนียวนั่นแหละที่พวกเราเรียกกันนะครับ ก็จะมีนะการแสดง ต่างๆ การละเล่นสนุกสนาน แล้วก็มีการโชว์ คลื่นนะครับมนุษย์นะฮะล่าสุดนี้ทำสถิติเท่าไหร่นะท่านนายกกี่คนนะฮะเป็นแสนใช่ไหมฮะ ลงบันทึกลงกินเนสบุ๊กนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานอยู่แล้ว แล้วก็ระดับประเทศด้วยนะครับ แล้วก็งานต่อมาก็คืองานสรงน้ำสมมาวันทาพระลับนะครับ ที่วัดธาตุพระรามหลวง ปีนี้ก็จะ พระเดชพระคุณนะครับท่านรองเจ้าคณะจังหวัด ท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะจังหวัด ก็กรุณาให้ปรับนะครับ ว่าให้แห่จากศาลากลางไปที่วัดธาตุนะครับ ก็จะมีขบวนแห่ที่จะทำให้เสริมให้งานสงกรานต์ขอนแก่นมีความหลากหลายและน่าสนใจ แล้วก็จะนอกจากนั้นก็จะมีงานประเพณีสงกรานต์ดั้งเดิมที่วัดชัยศรี งานเสริมแล้วก็จุดนี้นะฮะจุดนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็ร่วมกับสภาวัฒนธรรมและจังหวัดนะครับ ก็จะจัดกิจกรรมที่เน้นเรื่องจารีตประเพณี แล้วก็ให้ชาวบ้านมาขายของกัน ก็จะมีเรื่องของการสรงน้ำพระ แล้วที่ท่านเห็นต้นสูงๆนี้เขาเรียกต้นดอกไม้นะครับ ที่มักจะ จัดไว้ในงานมงคลต่างๆ เพื่อไปถวายเป็นพุทธบูชา วันนั้นเราก็ให้ทำมาตำบลละ1ต้นใช่ไหม ตำบลละ1ต้น เรามี198ตำบลสูงขนาดนี้198ต้น จะมาประดับประดาเรียงรายกันแถวนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ ตอนนี้กำลังทำโครง จะทำเอาผ้าขาวม้านะครับ มาเหมือนสแลนมุงกันแดดให้นะครับ ไม่ต้องกลัวร้อน แล้วก็อาจจะมี แล้วก็วันนี้ก็ลองเอาฝีมือของพี่น้องนะฮะน้ำพองมาโชว์ครับ ที่เห็นพวงมาลัยเขาตอกนะฮะสวยไหมครับ นะฮะ อันนี้ก็คิดว่าในอนาคตเราก็จะมา สร้างธีมให้กับจังหวัดเรานะฮะ ไปเชียงใหม่เขาก็มีธีมเขานะครับมาอีสานผมก็อยากให้มีธีมของอีสานนะฮะ การผมก็นำเสนอทางรัฐมนตรีวัฒนธรรมว่ามันไม่ควรเหมือนกัน นะเพื่อสร้างความแตกต่างแล้วใครอยากไปเที่ยวทางเหนือก็เชียงใหม่แต่ถ้าใครอยากสัมผัส บรรยากาศแบบอีสานนะครับประเพณีแบบอีสานของเรามาที่นี่นะครับ แล้วก็ สำหรับรายละเอียดเรื่องถนนข้าวเหนียวเดี๋ยวท่านนายกคงขึ้นมาให้รายละเอียดนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ปีนี้ยืนยันว่ายิ่งใหญ่นะเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยเขาพอเขาปักหมุดเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยเรา นะเขาลงมาด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนงบประมาณผ่านทางสภาวัฒนธรรมมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ พอจะเปิดเผยได้ไหมฮะ อ๋อยังไม่นิ่งนะแต่คร่าวๆได้ยินแว่วๆมาว่าจะให้มาประมาณ5 ล้านบาทนะครับมาเสริมเรื่องจารีตประเพณีนี่แหละ สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับที่เราเรียกกันเฮือนโบราณเนี่ยนะครับเราจะมีพิธีเปิดงานกันวันพฤหัสที่ 11 เมษายน 2567 นะครับก็จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์สรงน้ำพระพุทธพระลับนะครับพระธาตุขำแก่นจำลองแล้วก็สรงน้ำพระสงฆ์ที่ ทรงสมณศักดิ์นะครับ ปีที่แล้วผมกะนิมนต์มาทุกรูปที่ถือพัดยอดแหลมแต่ก็ปรากฏว่าบางท่านก็อายุมากแล้วเดินทางไม่สะดวกนะครับเราก็นิมนต์มาก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณวัดป่าแสงอรุณมาเป็นประธานนะครับก็เชิญชวนพวกเราลูกศิษย์ลูกหานะครับมาส่งน้ำท่านแล้วก็มีส่งน้ำผู้สูงอายุนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็ต่อจากส่งน้ำพระพุทธพระลับแล้วก็เราจะมีขบวนแห่เพื่อเชิญอัญเชิญองค์พระลับกลับวัดธาตุนะครับก็จะมีทั้งหมด5ขบวนด้วยกันมีทั้งขบวนอัญเชิญพระพุทธพระลับ ขบวนตำนานนางสงกรานต์ ขบวนกองยาวหุ่นเซียงยืนขบวนแห่น้ำดอกไม้แห่น้ำดอกไม้นี่ประเพณีอีสานดั้งเดิมเลยนะฮะ เพื่อ ตามคติแล้วเนี่ยผมเคยเป็นนายอำเภอเนี่ยแห่น้ำดอกไม้นี่หมายความว่า เขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาสงกรานต์เขาจะกลับมาแล้วก็ไปพาไปไหว้ บริเวณแหล่งน้ำที่บรรพบุรุษเขาใช้กินใช้อาบนะแล้วก็ เอาน้ำเข้ามาแล้วก็มีดอกไม้โรยเขาก็เรียกน้ำดอกไม้แล้วก็มาส่งพระส่งคนแก่นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมวันที่ 12เนี่ยประกวดต้นดอกไม้ที่ท่านเห็นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางตอนเนี่ย ที่เราเอามานะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยมี198ต้นนะครับแล้วก็มีเรื่องการตบประทายนะครับวันเสาร์ที่ 13นะครับทุกอำเภอก็จะมาร่วมกิจกรรมตบประทาย นะครับแล้วก็ ขออภัยนะจะมีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุวันจันทร์ที่ 15นะครับก็จะมีนางสงกรานต์ประจำปี 2567 เอนโทเนีย โพซิล มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2023 และรองมิสยูนิเวิร์ส 2023 จะมาด้วยนะครับ ทางกระทรวงวัฒนธรรมเป็นเจ้าภาพ ส่วนการแสดงนะครับ เราก็จะเน้นเรื่องหมอลำนะครับ 12 นะฮะ นอกจากจะมีการแสดงจากทุกอำเภอในทุกวัน ก็จะมี ศิลปินหมอลำวงดังๆ วันที่ 12 ก็จากอรดีแบนด์นี่มาจากไหนนะ ต้องถามท่านวัฒนธรรมมาจากไหนอรดีแบนด์ คือใคร อ๋อ แอนอรดี อ๋อ ครับครับ แล้วก็ 13 นี่ระเบียบวาทศิลป์นะครับ ก็จะมีศิลปินตัวท็อปๆของเขาก็มีท็อปนรากร เต้าหยอง แต้วสุกัญญา ท็อปธนาชัยนะครับ 14 ก็จะมี หมอลำพื้นบ้านจากสภาวัฒนธรรมการแสดงแสงสีเสียง แล้วในบริเวณนี้ก็จะมีการเนรมิต อุโมงค์ดอกคูณนะครับ แล้วก็ มีน้ำพ่นเป็นละอองเป็นน้ำมนต์นะครับ เรียกว่ากิจกรรมเสริมสิริมงคล อุโมงค์ดอกคูณยาวกว่า 40 เมตร ภายใต้แนวคิดมณฑาราศรัทธาสายมูนะครับ แล้วก็ในบริเวณนี้ก็จะมีการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองจากอำเภอ ต่างๆนะครับ แล้วก็จะ มีคาราวานจำหน่ายสินค้านะครับ เพื่อ นำรายได้ส่วนหนึ่งมาใช้จ่ายในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องไม่เฉพาะคนขอนแก่นนะครับ หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ รวมทั้งพี่น้องทั้งคนต่างประเทศด้วยนะครับ ได้มาเที่ยวถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศสงกรานต์แบบอีสานนะครับ ผมเชื่อว่าขอนแก่นสามารถเป็นตัวแทนที่ดีของภาคอีสานได้ในเรื่องของงานสงกรานต์นะครับ ก็ต้องขอถือโอกาสนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเราค่ะท่านไกรสร กองฉลาดนะคะกับกิจกรรมนะคะงานสืบสานประเพณีสงกรานต์วิถีไทยบ้านขอนแก่นปีนี้จัดใหญ่แน่นอนค่ะ